น้ำพระทัยของพระเจ้าแห่งชัยชนะมาแน่ๆครับ1เปโตรบทที่5ข้อ10ถึง11บอกว่าความทุกข์ทรมานจะไม่คงอยู่ตลอดไปอีกไม่นานพระเจ้าผู้กรุณาองค์นี้ซึ่งมีแผนการอันยิ่งใหญ่สำหรับเราในพระคริสต์แผนการอันรุ่งโรจน์และนิรันดร์จะทำให้ท่านพร้อมและยืนหยัดตลอดไปเขาได้รับคำพูดสุดท้าย ใช่เขาทำท่านอาจจะกำลังอยู่ในฤดูกาลแห่งการทนทุกข์และยากลำบากท่านอาจรู้ว่าสุขภาพชีวิตแต่งงานและการเงินคงจะไม่สามารถดีขึ้นท่านอาจจะคิดอย่างนั้นไม่เลยครับพี่น้องพระเจ้ากำลังที่จะก้าวเข้ามาและทำในสิ่งที่พระองค์เท่านั้นที่จะทำได้เวลาที่ท่านเห็นพระองค์ฟื้นฟูและนำท่านออกมาดีกว่าเดิมการโอดครวญกลับกลายเป็นการเต้นโลดความเศร้าโศกกลับกลายเป็นความยินดีการร้องไห้กลายเป็นเสียงหัวเราะอย่าเชื่อในคำโกหกที่ว่าท่านจะต้องโดดเดี่ยวไปตลอดชีวิตท่านจะต้องคร่ำครวญกับการสูญเสียไปตลอดชีวิตจะอกหักไปตลอดไม่เลยครับพี่น้องท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่ามันจะไม่นานเกินจนกว่า เราจะให้เจ้ากลับยืนขึ้นมาอีกครั้งมันจะไม่นานเกินจนกว่าสุขภาพของท่านจะกลับมาดีขึ้นจนกว่าลูกของท่านจะกลับมาอยู่ในทางที่ดีของพระเจ้าจนกว่าสถานการณ์ชีวิตคู่ของท่านจะได้รับการแก้ไขมันอาจจะดูเหมือนศัตรูได้รับชัยชนะข่าวดีก็คือพระเจ้ามีคำตอบสุดท้ายพระองค์ไม่เพียงแต่ควบคุมชีวิตของท่านอยู่พระองค์ยังควบคุมสถานการณ์ของท่านในโลกนี้ด้วยไม่มีอะไรที่จะขัดขวางพระองค์ได้เมื่อเวลาของท่านมาถึงประตูจะเปิดออกเสรีภาพจะมาการรักษาจะเกิดขึ้นและการผ่อนพักจะมายังท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระประสงค์สำหรับการทนทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตของเราและพระองค์มีแผนการที่จะใช้มั่นความทนทุกข์นั้นเพื่อผลประโยชน์ของเราขอบพระคุณที่พระสัญญาที่วันนั้นกำลังจะมาถึงที่พระองค์จะให้เรากลับยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งและเราเชื่อและประกาศว่าพระองค์มีคำตอบสุดท้ายในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพี่น้องครับวางใจในพระเจ้านะครับพระเจ้ารักพี่น้องรักจนขนาดยอมให้พระเยซูมาสิ้นพระชนม์ให้พี่น้องดังนั้นพี่น้องครับพระเจ้าจะช่วยเหลือพี่น้องครับ